อาภา อาภา อาภา
คุณเทียน
คณินบอกว่า คุณมาลาเขา คุณจะไม่อยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
สวัสดีครับคุณเทียน
ค่ะ ฉันจะกลับกรุงเทพกับหมอเมย์ เรื่องเก้า ฉันฝากคุณ กับคุณแนนดูแลก้าวด้วยนะคะ ฉันมั่นใจ ว่าคุณสองคนจะดูแลก้าวได้ดี ไปค่ะหมอ ฉันไม่อยากถึงบ้านดึก
โอเคครับ นี่แนนมาผิดเวลาหรือเปล่าคะ ทำไมพี่เทียนไม่บอกไปล่ะคะ ว่าแนนก็จะกลับกรุงเทพแล้วเหมือนกันน่ะ ที่ผ่านมา แนนก็แค่ทำตามที่พี่เทียนขอไว้ เพื่อไม่ให้คุณป้ากุลสงสัยก็เท่านั้นน่ะ
มันไม่มีประโยชน์หรอก ครอบครัวพี่ทำกับพี่สาวเขาแบบนั้น เป็นใครก็รับไม่ได้
เมื่อไหร่ผู้ชายจะเลิกทำร้ายผู้หญิงสักทีนะคะ ไม่เข้าใจเหรอว่าพวกเราต้องการการปกป้องจากพวกเขา มากกว่าการบังคับขืนใจอะ แนนไม่ได้หมายถึงพี่เทียนนะคะ
ผู้ชายบางคนไม่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง จนต้องแสดงออกแบบนั้น
แต่ ถ้าพี่เทียนยังแคร์คุณอาภา
ที่นี่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายเกินไปสำหรับเขากับพี่
ผิดเองที่ไม่เคยทำตามหัวใจ ผิดไปที่พลั้งใจเข้าไปรักเธอ ปวดใจที่ข้างในคิดอยู่เสมอ คิดว่าเธอกับฉันจะได้ไปด้วยกัน
บัคกะบูอินเตอร์